สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็อยู่กันที่งานสถาปนิกปี 67 นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับผมแล้ววันนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับช่างโจ๊กได้รวบรวมพลนะครับสายช่างสาย DIY ไว้นะครับนัดเจอกันที่หน้าฮอ3เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีใครบ้าง
เริ่มจากช่างโตต่อเติม
สวัสดีครับ ผมโตคลินโตต่อเติมนะครับ มาจากเพจโตต่อเติมนะครับ รับเหมาก่อสร้างทั่วไปครับผม
ผมช่างโจ๊กลำปางครับผม
ช่างเดียครับจากเพจทีดีอลูมิเนียมครับก็เป็นเพจเกี่ยวกับประตูหน้าต่าง
ก็ช่างสอนนะครับจากเพจอิงวินเทจครับเป็นงานแนวอิงวินเทจครับผม
สวัสดีครับผมปุ้ย Mr. Puy นะครับผมก็งานช่างงาน DIY ครับ
สวัสดีครับผม DIY by Topping นะครับ
สวัสดีค่ะช่างยุจากช่องผู้หญิงทำไม้ค่ะ
ค่ะวันนี้ไมค์หลักนะคะจะอยู่ที่ฝนกับช่างโจ๊กเป็นหลักงั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับที่เขาบอกว่าเป็นผ้าจากการรีไซเคิลนะครับมาดูด้านในกัน
สวยๆอย่างนี้ต้องให้ช่างโจ๊ก
อ๋อ โอเค ง่าย
เทียบราคาได้เร็วขึ้นใช้อยู่ไหมคะ
ครับต้องบอกเลยนะครับว่าภายในงาน มีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรหลายอย่างนะครับให้เราได้ดูได้ศึกษามากมายนะครับผมโดยโซนนี้นะครับผมก็จะแวะโซนโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ใช้งานจริงนะครับให้กับ พี่ๆ YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นช่างโจ๊กหรือว่าช่างเดียนะครับผมและพลาดไม่ได้นะครับที่จะเลยไปโซนเครื่องมือนะครับพบกับเจ้า robot นะครับของ Makita นะครับผมแล้วก็ ช่างเดียได้พาผมนะครับไปดูเสื้อนะครับที่ ติดพัดลมนะครับที่จะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายของเราได้นะครับผมพัดลมลมแรงนะครับมีพัดลม2ตัวนะครับในเสื้อนะครับจะมีทั้งเสื้อกั๊กและก็ เสื้อแขนยาวนะครับตรงนี้ลมที่เป่าออกมานะครับจากพัดลมนะครับเพื่อ ไม่ถูกหลอกนะครับผมก็จะต้องลองเองดูนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยว จะ หาว่าช่างเดียหลอกนะครับก็ดูนะครับลองใส่ดูก็ถือว่าลมก็โอเคนะครับแรงนะครับน่าจะสามารถลดอุณหภูมิให้ร่างกายได้นะครับผม และยังพาไปดูนะครับแท่นตัดปรับองศาอีกนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ด้วยฟังก์ชันนะครับช่างเดียเขาก็อธิบายให้ฟังนะครับ จากนั้นนะครับช่างโจ๊กก็มาตามนะครับหลังจากที่มัวเพลินกับเครื่องมืออยู่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าบูธ DeWalt นะครับผมกับช่างเดียนะครับก็มาเดินดูเครื่องมือช่างนะครับในงานนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าที่ วันนี้มีเครื่องมืออะไรใหม่อ่ะกลับมาแล้วนะครับตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคน <laughs> กลับมาแล้วครับ พอดีเดินดูเพลินนะครับที่ Makita แล้วก็กำลังจะมาดู DeWalt ต่อนะครับ
มีตัวที่น่าสนใจไหมคะ
ถามว่ามีตัวที่น่าสนใจไหมเยอะเลยครับ
เยอะเลยเตรียมแต่ตังมา
ตังยังไม่มี
ความรักความเมตตา
<laughs> มาดูไว้ก่อนสนใจทุกตัวครับผมเดี๋ยวค่อยๆเก็บทีละตัวทีละตัวเอาครับวันนี้มาดูที่งานว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็ค่อยไปหาเก็บ
การมีเครื่องมือดีๆสักตัวหนึ่งสำคัญกับการช่างเรายังไงบ้างคะ
สำคัญมากครับงานจะออกมาดีไม่ดีก็เรื่องคุณภาพเครื่องมือด้วยครับผม
ก็เป็นสิ่งที่น่าลงทุน
ใช่ครับมีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าเวลาจะใช้ไม่มีครับ
โอเค
<laughs> ครับเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนครับครับต้องบอกว่าวันนี้ทาง dewalt เขาจัดหนักจัดเต็มมากนะครับขนเครื่องมือมาเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งราคาและโปรโมชั่นยั่วยวนใจนะครับหากเพื่อนๆสนใจก็ลองมาแวะดูได้นะครับที่บูธ dewalt นะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆก็พาไปดูมาหลายๆบูธแล้วนะคะถามช่างโตนิดนึงวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างพามาดูงานสถาปนิก67
คือต้องบอกว่าที่งานเนี้ยนะครับมีนวัตกรรมใหม่ๆเยอะนะครับแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างวัสดุหลายๆอย่างที่เราไม่รู้เกี่ยวกับงานบ้านพักอาศัยหรือไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องมือต่างๆคือมีจัดแสดงครบทั้งหมดแนะนำสำหรับใครที่อยากมาหาอะไรใหม่ๆให้กับบ้านตัวเองอยากหาเครื่องมือหรือวัสดุใหม่ๆที่เหมาะสมกับยุคสมัยแนะนำให้ควรมา
ได้ไอเดียเยอะมาก
ได้ไอเดียเยอะมากครับทั้งของตกแต่งทั้งเครื่องมือนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับผม
สุดท้ายฝากช่องเลย
ก็ตัวต่อเติมนะครับสามารถ search ได้หมดเลยทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องช่างเรื่องงานก่อสร้างทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รับงานด้วยสำหรับใครใช่สำหรับใครที่อยากต่อเติมบ้านอยากสร้างบ้านรับเหมาทั้งหมดเลยครับผม
รับงานด้วย เป็นช่องดีๆที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านงานต่อเติมนะคะไปติดตามได้โตต่อเติมอะไรเนี่ยสั่นแล้วเนี่ย
บ่ายโมงแล้ว
วัน
บ่าย
4 โมงแล้ว
4 โมงเย็นแล้ว
นี้ไปดูหลายๆบูธมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้ไอเดียสำหรับที่จะไปพัฒนาในการทำบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันความร้อนเยอะเลยครับผมวันนี้ผมมาเน้นเรื่องของความร้อนเป็นหลักเลยนะก็โอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวได้เห็นว่าผมได้ทำบ้านเกี่ยวกับการความร้อนนะครับผมเอาไม่ไหวแล้วแย่แล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ช่างโจ๊กลำปางครับผม
ช่างจก
ทั้ง TikTok เพจแล้วก็ YouTube ครับผมโอเคครับผม
นะของแท้นะคะช่างเดียวันนี้ไปดูมาในงานแล้วเป็นยังไงบ้างคะอยากจะแชร์อะไรให้มุมมองแบบให้เพื่อนๆฟังบ้าง
งานสถาปนิกปีนี้ผมเห็นซัพพลายเออร์หรือผู้ค้าวัสดุเนาะจากต่างประเทศเยอะมากเลยก็รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยเริ่มจะ worldwide และ international แล้วก็ดีใจเนาะที่เราได้มีทางเลือกมากกว่าจัดสรรเทคโนโลยีที่มันลดความร้อนให้กับบ้านเราเราจะได้อาศัยอยู่แบบสบายๆ
แสดงว่าใครสนใจมาเลยมีให้ดูเยอะมาก
ใช่แล้วก็จะเป็นไอเดียด้วยเราเห็นตัวเนี้ยเราก็ถ่ายไว้ให้เป็น ref เอาไปให้สถาปนิกดูอีกทีดีกว่า
สุดท้ายฝากช่องหน่อยค่ะ
ก็ช่อง TD อลูมิเนียมเลข3ตัว D อลูมิเนียมภาษาอังกฤษนะครับทุกช่องทาง Facebook TikTok YouTube มีหมดโอเค
ขายอะไรบ้าง
ขายเฉพาะอลูมิเนียมสำหรับทำประตูหน้าต่างเท่านั้น
โอเคช่างเดีย 3D ช่างปุ้ย
ครับผม
วันนี้พาเพื่อนๆไปดูทั้งหมดมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อต้องบอกว่าวันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมางานสถาปนิกเพราะว่าผมไม่เคยมาเลยรู้สึกว่าได้อะไรเยอะเลยครับได้อะไรเยอะเครื่องมือช่างได้ดูหลายอย่างครับผม
มาปุ๊บครบไหม
ครบจบที่เดียวครับ
เตรียมแต่ตังมากับ
เขามีตังค์ในกระเป๋ามาได้แน่นอน
แต่จริงๆไม่มีตังก็มาได้เนาะ
มาได้ครับมาเดินดูใช่ครับมาดูไว้ก่อน
มาดูไว้ก่อน และเป็นไอเดียแล้วก็มาขอความรู้กับเจ้าหน้าที่เขา
ใช่ใช่ใช่ครับเจ้าหน้าที่เขาใจดีทุกคนครับให้ข้อมูลได้หมดครับ
ก็ฝากช่องหน่อยค่ะ
ครับผมปุ้ย Mr. Puy ครับผมทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับ
ไปติดตามช่องปุ้ยนี่จะได้ดูอะไรบ้าง
ก็ ก็เป็นงานช่างงาน DIY ครับการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเบื้องต้นครับผมก็
ที่สำคัญนะคะโซลาร์เซลล์สำหรับบ้านสวน
โซลาร์เซลล์บ้านสวนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับก็เข้าไปดูผมก็จะแบ่งปันประสบการณ์จากการใช้งานจริง
โอเค ก็น่าจะครบถ้วนนะคะ ทั้งฝนและเพื่อนๆ influ ทั้งหมดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้าคงได้รวมตัวกันแบบนี้อีกเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ